สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเรื่องการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม sentinel-2 ด้วยซอฟต์แวร์ SNAP ระดับเบื้องต้นค่ะ โดยภาพถ่ายดาวเทียมที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เริ่มแรกนะคะก็ทำการเปิดซอฟต์แวร์ SNAP ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะทำการเปิดไฟล์ภาพถ่ายดาวเทียมขึ้นมาค่ะ โดยไปที่ Open Product นะคะ จากนั้นเลือกไฟล์ภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel ที่ยังไม่ทำการแยกไฟล์นะ ก็คือจะเป็นไฟล์ที่บีบอัดไว้แบบนี้เลย จากนั้นกด Open นะ หลังจากเราได้ไฟล์ภาพถ่ายดาวเทียมแบบนี้แล้ว เราก็จะทำการเปิดภาพถ่ายขึ้นมานะ โดยไปที่คลิกขวา แล้วก็ Open RGB Image โดยภาพที่เราสามารถเปิดได้นะคะ ก็มี 3 ภาพก็คือ ภาพสีผสมจริง สีผสมเท็จ แล้วก็ภาพชั้นบรรยากาศนะคะ โดยเราจะเปิดเป็นภาพสีผสมจริงก่อนนะ โดยสีแต่ละสีจะมี band ที่ต่างกัน และในแต่ละ band ก็จะมีคลื่นที่ต่างกันนะ เราสามารถรู้ได้ว่าในภาพถ่ายดาวเทียมของ Sentinel band ไหนมีคลื่นอะไรอยู่ได้จากตารางนี้เลยนะ เราเลือกภาพสีผสมจริงแล้วเราก็กดโอเคได้เลย นี่นะคะเราก็จะได้เป็นภาพสีผสมที่จะปรากฏสีต่างๆ เหมือนกับสีของวัตถุที่มองเห็นในทางธรรมชาตินะคะ ส่วนนี้ก็คือพวกข้อมูล band ต่างๆ ที่เก็บรวบรวมไว้นะคะ จะเห็นว่าข้อมูลเยอะมากเลย ต่อไปนะคะจะทำการเปิดภาพผสมสีเท็จแบบ Near Infrared ค่ะ นี่นะคะเราจะมาติ๊กแบบ for color แล้วก็กดโอเคเลยค่ะ โดยที่เราเรียกว่าเป็นแบบ Near Infrared นะคะ ก็เพราะว่า band 8 เป็น band Near Infrared ค่ะ จากนั้นนะคะก็กดโอเคได้เลยค่ะ นี่นะคะ ภาพสีผสมเท็จแบบ Near Infrared ที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย โดยคุณสมบัติของภาพสีชนิดนี้ก็คือ พืชสามารถสะท้อนคลื่น Near Infrared ได้ดีนะคะ พื้นที่ที่มีคลอโรฟิลล์ในพืชเยอะ พื้นที่นั้นจะแสดงสีเป็นสีแดงเข้มค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราลืมเรื่องอธิบายเรื่องการผสมสีนะคะ เราก็เลยจะมาอธิบายตอนนี้ค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าภาพสีผสมคืออะไรนะคะ โดยภาพถ่ายดาวเทียม ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมแต่ละช่วงคลื่นจะถูกเก็บในรูปของ layer โดยมีรายละเอียดของข้อมูลที่แตกต่างกันมาผสมกันตามแม่สีของแสง เพียง 3 สีได้แก่ น้ำเงิน แดง เขียว ก็จะได้ภาพที่เรียกว่าภาพสีผสมค่ะ ในการแสดงผลข้อมูลดาวเทียมออกมาเป็นภาพสีนั้น เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าการแสดงภาพดาวเทียมที่อยู่ในรูปช่วงคลื่นความแตกต่างของสี จะช่วยในการแปลงตีความด้วยสายตาได้ดีกว่าภาพระดับสีเทาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทดลองทฤษฎีลายเซ็นการสะท้อนเชิงคลื่นค่ะ โดยจะเปิดภาพ band 2 band 3 band 4 และ band 8 ขึ้นมานะคะ เพื่อจะนำมาเปรียบเทียบและวิเคราะห์เชิงคลื่น โดย band 2 แสดงคลื่น blue band 3 แสดงคลื่น green band 4 แสดงคลื่น red และ band 8 แสดงคลื่น near infrared ค่ะ จะมาขออธิบายเรื่องทฤษฎีลายเซ็นการสะท้อนเชิงคลื่นก่อนนะคะ ทฤษฎีลายเซ็นการสะท้อนเชิงคลื่นถูกนำมาใช้ในงานสำรวจระยะไกล โดยวัตถุแต่ละชนิดมีการสะท้อนและดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์ในแต่ละช่วงคลื่นแตกต่างกัน การสะท้อนเชิงคลื่นของแต่ละวัตถุเรียกว่าลายเซ็นการสะท้อนเชิงคลื่น ซึ่งเป็นลักษณะที่ใช้แยกความแตกต่างของวัตถุแต่ละชนิด เช่น ค่าการสะท้อนแสงของน้ำโดยทั่วไปจะต่ำ แต่จะมีการสะท้อนสูงที่ปลายคลื่นสีน้ำเงิน ซึ่งทำให้น้ำใสจะปรากฏเป็นแสงสีน้ำเงินเข้ม ดินจะมีค่าการสะท้อนสูงกว่าพืชไปจนถึงช่วงคลื่นอินฟราเรด ค่าการสะท้อนของดินขึ้นอยู่กับส่วนผสมของดิน ส่วนพืชจะมีค่าการสะท้อนแสงที่แตกต่างจากดินและน้ำ คือค่าการสะท้อนแสงจะต่ำในช่วงคลื่นน้ำเงินและแดง ในขณะที่จะมีค่าการสะท้อนสูงที่ช่วงคลื่นเขียว และช่วงคลื่นใกล้อินฟราเรด โดยขั้นตอนแรกจะเป็นการจิ้มไปที่พิกเซลของน้ำ พืช แล้วก็ดินค่ะ นี่นะคะเราก็จะซูมไปที่น้ำแบบนี้เลย ซูมให้จนกว่ามันจะเป็นพิกเซลเยอะๆเลยนะคะ นี่เราจะเห็นพิกเซลชัดแบบนี้ แล้วเราก็ไปที่ Pixel Info ค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดเราจิ้มไปที่น้ำแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ band ต่างๆ มันก็จะขึ้นมานะคะ แบบนี้เลย เราจะ capture ข้อมูลนี้ไว้นะ ต่อไปจะเป็นการจิ้มไปที่พื้นที่ทางการเกษตรค่ะ เราก็จะซูมไปหาพื้นที่ทางการเกษตรนะ จริงๆจะเป็นพื้นที่ป่าไม้ก็ได้นะ เพราะถือว่าเป็นส่วนที่มีคลอโรฟิลเหมือนกันค่ะ โดยพืชแต่ละชนิดจะมีค่าการสะท้อนแสงของคลื่นต่างกันนะคะ ในแลบนี้เราจะใช้เป็นนาข้าวค่ะ เราก็จะจิ้มไปแบบนี้ แล้วก็แคปไปเลยค่ะ ต่อไปเราจะซูมหาพื้นที่เปิดโล่งนะคะ เพื่อจะดูค่าการสะท้อนแสงของดินค่ะ แล้วเราก็แคปไปได้เลยนะคะทำการเปิดโปรแกรม Excel นะคะ จากนั้นนะคะก็เอาค่าที่เราแคปไว้เมื่อสักครู่นะคะ ไปใส่ในตาราง Excel แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะทำการสร้างกราฟนะคะ โดยการลากคลุม แล้วก็กดตรงนี้นะคะ แผนภูมิแล้วก็แผนภูมิเบื้องต้นค่ะ เราจะได้กราฟแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถนำไปเปรียบเทียบกับทฤษฎีลายเซ็นการสะท้อนเชิงคลื่นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเทียบกันค่ะ จากแผนภูมิเปรียบเทียบนะคะ สามารถสรุปได้ว่าค่อนข้างตรงตามทฤษฎีค่ะ คือค่าการสะท้อนแสงของน้ำมีค่าต่ำสุด ดินจะมีค่าการสะท้อนสูงกว่าพืช ไปจนถึงช่วงคลื่นอินฟราเรดก่อนจะต่ำกว่าพืช ส่วนพืช ค่าการสะท้อนแสงจะต่ำในช่วงคลื่นสีน้ำเงินและแดง มีค่าการสะท้อนสูงขึ้น ที่ช่วงคลื่นเขียวและช่วงคลื่นใกล้อินฟราเรดค่ะ ต่อไปเราจะมาสอนใช้เครื่องมือ subset กันนะคะ ก่อนอื่นเราจะปิดรูปภาพทั้งหมดก่อนค่ะ จากนั้นไปที่ Raster แล้วก็ Subset ค่ะ เครื่องมือ Subset นะคะ จะใช้ในการตัดขอบเขตพื้นที่ศึกษา และสามารถเลือกปิด band ที่เราไม่ได้ใช้ทำให้ไซส์ข้อมูลมีขนาดเล็กลงได้ค่ะทำให้เราสามารถนำภาพที่ได้นี้นะคะ ไปประมวลผลในขั้นตอนอื่นได้เร็วขึ้นค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะเลือก reference band เป็น band 2ค่ะ เพราะว่า band 2นะคะ มีความละเอียดจุดภาพอยู่ระดับต่ำสุดนะคะ ก็คือ 10 เมตรค่ะ จากนั้นเราจะค่อยๆ กั้นขอบเขตพื้นที่ศึกษานะคะ โดยยิ่งพื้นที่ศึกษาเราขนาดเล็กเท่าไหร่ ไซส์ข้อมูลของเราก็จะมีขนาดเล็กลงตามเท่านั้นค่ะ จากนั้นไปที่ band subset นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้มันจะเลือก band เป็น select all นะ เราจะทำการติ๊กเป็น select none แล้วก็จะเลือกเพียงแค่ตั้งแต่ band 1ถึง band 12 เท่านั้นค่ะ ขั้นตอนนี้จะทำให้ไซส์ข้อมูลของภาพเรามีขนาดเล็กลงเยอะเลยนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ภาพ subset แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิด band ดูนะคะ นี่นะคะใน band ก็จะมีตั้งแต่ band 1ถึง band 12 เท่านั้นนะคะ จะไม่มี band อื่นค่ะ ต่อไปนะคะจะใช้เครื่องมือ resampling ภาพนะคะ ในการลดหรือเพิ่มความละเอียดภาพ เป็นการปรับแต่งรายละเอียดที่มากกว่า ด้วยการปรับแก้ค่าระดับสีเทา หรือเป็นการสร้างข้อมูลใหม่ โดยจะไปที่ raster นะคะ แล้วก็ไปที่ geometric แล้วก็จะเลือกเป็น resampling ค่ะ เราจะใช้เป็นของ subset นะคะ แล้วจากนั้นก็จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น subset resampling ค่ะ แล้วเราก็จะไปตรง resampling parameter นะคะ เราจะเลือกเป็น band 2นะคะ หรือในความหมายก็คือจะเลือกให้ band 2เป็น band หลัก แล้วให้ band อื่นปรับแต่งรายละเอียดภาพเพื่อให้มีขนาดภาพเท่ากันค่ะ และจากนั้นก็กด run ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลภาพแบบ resampling แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำการเปิดภาพใน resampling กันนะคะ แล้วก็ Open RGB ในส่วนของโปรไฟล์นะคะ ถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปเราจะเห็นว่าจะมีภาพสีผสมแบบต่างๆ เยอะขึ้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดแบบภาพสีผสมจริงก่อนนะ นี่นะคะเราก็จะได้เป็นภาพสีผสมจริง หรือเป็นภาพที่สีเหมือนที่ภาพตาเปล่ามองเห็นนะคะ เราจะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะลองทำการ เปิดภาพสีผสมแบบอื่นๆ ขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบอีกนะคะ โดยภาพสีผสมที่ต่างกันก็จะใช้ในการตรวจสอบสิ่งปกคลุมดินที่ต่างกันไปด้วยนะคะ ต่อไปเราจะทำการเปิดภาพสีผสมเท็จขึ้นอินฟราเรดนะ แล้วก็จะเปิดภาพผสมดูพื้นที่ทางการเกษตร แล้วก็โอเคได้เลย เดี๋ยวเราจะลองนำภาพทั้ง3มาเปรียบเทียบกันนะ ภาพผสมดูพื้นที่ทางการเกษตรนะคะ จะแสดงผลก็คือพืชที่แข็งแรงสมบูรณ์จะแสดงผลเป็นสีเขียวสดใส ส่วนที่รกร้างว่างเปล่าจะแสดงเป็นสีน้ำตาลหรือสีม่วงค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเว็บไซต์แสดงการผสมสี แบบต่างๆให้ดูนะ ก็คือเว็บไซต์นี้ Simple RGB Composite ของ Sentinel เดี๋ยวเราจะแปะเว็บไซต์นี้ไว้ข้างล่างนะ ทุกคนลองไปผสมเล่นดูได้ค่ะ จะเห็นว่าสีผสมที่ต่างกันจะใช้ในการตรวจสอบสิ่งปกคลุมดินที่ต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิด สีผสมแบบอื่น เช่นสีผสมแบบ ดูพื้นที่เมืองนะคะ เราก็กดโอเคเลย การผสมดูพื้นที่เมืองนะคะ โดยปกติแล้วจะมีความใกล้เคียงกับการผสมสีธรรมชาติค่ะ แต่แตกต่างที่เมืองจะสามารถแยกได้ชัดเจนมากกว่า รวมไปถึงแหล่งน้ำที่เป็นสีดำเข้ม และพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงจะเป็นสีแดงหรือเหลือง แต่ด้วยความที่ภาพถ่ายดาวเทียมภาพนี้มีสิ่งปกคลุมดินประเภทเมืองน้อยนะคะ แล้วมีการปะปนกันของเมืองและพื้นที่เปิดโล่งค่อนข้างมาก ซึ่งมีสีและความใกล้เคียงกันทำให้การมองเห็นสีและการจำแนกได้เป็นไปได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดภาพการผสมสีมาอีกหนึ่งภาพนะคะ จะเป็น land and water นะคะหรือก็คือดินและน้ำค่ะ โดยการผสมสีแบบนี้นะคะ จะเป็นการผสมเพื่อแยกดินและน้ำออกจากสิ่งปกคลุมดินประเภทอื่นค่ะ จากสีผสมดูพื้นที่ดินและน้ำนะคะ จะเห็นว่าพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นดินและน้ำจะแสดงผลสีออกม่วงหรือฟ้า ตัดกับสีของสิ่งปกคลุมดินประเภทอื่น เช่น พื้นที่ทางการเกษตรและก็พื้นที่ป่าค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้เครื่องมือพินในการทดสอบทฤษฎีลายเซ็นการสะท้อนเชิงคลื่นค่ะ นี่นะคะ กดที่ pin pencil นะคะ เริ่มต้นนะคะ เราจะไปปักพินที่บริเวณที่เป็นน้ำก่อนค่ะ เราก็จะปักพินบริเวณน้ำลึกเลยนะคะ น้ำลึกกับน้ำตื้นเนี่ยก็ค่าการสะท้อนที่ได้ก็จะต่างกันนะคะ โดยน้ำตื้นนะคะ จะมีค่าการสะท้อนมากกว่าแบบบริเวณที่เป็นน้ำลึกนะคะ ต่อไปเราจะ ปักพินบริเวณพื้นที่ทางการเกษตรค่ะ พื้นที่ทางการเกษตรที่ เป็นประเภทที่ต่างกันนะคะ ก็จะมีการสะท้อนเชิงคลื่นที่ต่างกันเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นข้าวโพดแล้วก็นาข้าวเนี่ยค่ะ คลื่นสองคลื่นนี้จะไม่เหมือนกันค่ะ นี่นะคะเราได้พื้นที่แล้วเราก็ปักหมุดแบบนี้ อันนี้จะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรเนาะ จากนั้นเราจะไปปักหมุดที่บริเวณพื้นที่เปิดโล่งค่ะ ซึ่งค่าการสะท้อนเชิงคลื่นของดินนะคะ จะอยู่ที่องค์ประกอบของดินค่ะ ส่วนตอนนี้เราก็เจอพื้นที่เปิดโล่งแล้วนะคะ เราก็ทำการปักพินเลยค่ะ เราก็จะได้พินออกมา 3 อันแบบนี้ แล้วเราสามารถดูกราฟได้ที่ Optical แล้วก็ Spectrum View ค่ะ แล้วก็จะมากดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้กราฟลายเซ็นเชิงคลื่นออกมาแบบนี้ค่ะ P1 นะคะก็คือน้ำอยู่ล่างสุดค่ะ P2 คือพืช แล้วก็นี่ P3 จะอยู่บนสุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเปรียบเทียบกับทฤษฎีลายเซ็นเชิงคลื่นนะคะ จากค่า Spectrum View เปรียบเทียบกับทฤษฎีลายเซ็นการสะท้อนเชิงคลื่นนะคะ จะได้ว่าจุดที่มีค่าการสะท้อนต่ำสุดจะเป็นพื้นที่บริเวณน้ำ ซึ่งมีค่าการสะท้อนต่ำกว่าสิ่งปกคลุมดินประเภทอื่นอย่างชัดเจน ค่าการสะท้อนแสงโดยทั่วไปจะต่ำ แต่จะมีค่าสะท้อนสูงที่ปลายคลื่นน้ำเงิน ค่าการสะท้อนสูงขึ้นมาอีกเป็นของพื้นที่ทางการเกษตร ซึ่งมีค่าสะท้อนต่ำในช่วงคลื่นน้ำเงินและแดง ในขณะที่จะมีค่าสะท้อนสูงช่วงคลื่นสีเขียว และช่วงคลื่นใกล้อินฟราเรด ส่วนพื้นที่ที่มีค่าการสะท้อนสูงสุด จะเป็นของบริเวณพื้นที่เปิดโล่ง เนื่องจากปรากฏการณ์การสะท้อนพลังงานของดินมีอยู่ 2 อย่างก็คือ ถูกดูดกลืนหรือถูกสะท้อน จะไม่มีการส่งผ่านลายเซ็นเชิงคลื่นของดิน จะเปลี่ยนแปลงตามความชื้นในดิน โดยเฉพาะในย่านคลื่นใกล้อินฟราเรด ซึ่งจะสะท้อนได้สูงขึ้นถ้าความชื้นลดลง จะใกล้เคียงกันกับการสะท้อนของพืชสีเขียวถ้าดินแห้ง ต่อไปนะคะจะลองทดลองเปิด Pin Manager ดูค่ะ อันนี้นะคะ ใน Pin Manager นะคะ ก็จะบอกตั้งแต่พิกัดของพินแต่ละพินที่ทำการปักหมุดไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าลัดลองหรือค่า XY ของภาพนะคะ ต่อไปเราจะทำการคำนวณค่า NDVI หรือค่าดัชนีพืชพันธุ์นะคะ เราจะปิดแบบนี้ก่อนแล้วก็เปิด Raster Band Map ค่ะ จะใช้ข้อมูลของ Subset Resampling นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น NDVI ค่ะ จากนั้นกดปุ่ม Edit นะคะ และเราจะทำการใส่สูตรของ NDVI นะคะ ซึ่งสูตรของ NDVI ก็คือ near ลบ red หาร near บวก red ค่ะ ซึ่งคลื่นอินฟราเรดนะคะ จะอยู่ที่ band 8 ค่ะ ส่วนคลื่น red นะคะ จะอยู่ที่ band 4 ค่ะ สูตรที่เราได้ที่เราพิมพ์ใส่ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวๆแบบนี้ก็คือกดโอเคเลยค่ะ ภาพที่ได้นะคะจะเป็นภาพสีขาวดำค่ะ ดังนั้นเราจะต้องไปทำการเปลี่ยนสีนะคะ มันเปลี่ยนสีได้นะ นี่นะคะเราก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ ปกติแล้วค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์จะอยู่ระหว่างที่ -1 กับ 1 นะคะ ซึ่งเมื่อกี้นะคะ ตรงมินนะคะ มันเกินนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น -1 แล้วก็จะให้เป็นแม็กเป็น 1 นะคะ นี่จะเห็นว่าภาพมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนสีของภาพนะคะ จะมาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถลบจุด เพิ่มจุด เพิ่มสีอะไรได้หมดเลยนะคะ ตามความเหมาะสมเลยค่ะ ว่าจะเพิ่มตรงค่าไหนหรือลดค่าไหนลงไปนะคะ โดยค่าดัชนีพืชพันธุ์คือค่าที่บอกถึงสัดส่วนของพืชพันธุ์ที่ปกคลุมพื้นผิว โดยคำนวณการนำช่วงคลื่นที่เกี่ยวข้องกับพืชพันธุ์มาทำสัดส่วนต่อกัน เป็นการนำค่าสะท้อนของพื้นผิวระหว่างช่วงคลื่นใกล้อินฟราเรดกับช่วงคลื่นตามองเห็นสีแดงมาทำสัดส่วนกับค่าผลบวกของทั้งสองช่วงคลื่น เพื่อปรับให้เป็นลักษณะการกระจายแบบปกติทำให้ค่า NDVI มีค่าอยู่ระหว่าง -1 ถึง 1 ซึ่งจะช่วยในการแปลผลได้ง่าย โดยที่ค่า 0 หมายถึงไม่มีพืชพันธุ์ใบเขียวอยู่ในพื้นที่สำรวจ ในขณะที่ค่า 0.8 ถึง 0.9 หมายถึงพืชพันธุ์ใบเขียวหนาแน่นมากในพื้นที่ดังกล่าว โดยนอกเหนือจากค่าดัชนีพืชพันธุ์แล้วนะคะ ยังมีค่าดัชนีอื่นๆ อีกที่เราสามารถนำมาวิเคราะห์ได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ขอจบไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ